รื่องเกี่ยวกับ รายงาน ของ IMD World Talent Ranking ประจำปี 2025 ครับ ซึ่ง เขาก็จะจัดอันดับ ประเทศที่เรียกว่าดึงดูดบุคลากรที่มีศักยภาพมา ที่ประเทศนั้นๆนะครับ โดยปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยคว้าอันดับที่ 43
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
ครับของโลก <coughs> ประเทศไทยเนี่ยสามารถ เรียกว่าขยับตัวสูงขึ้น 4 อันดับจากปีที่แล้วครับว่า เป็นประเทศที่มี ศักยภาพดึงดูดบุคลากรที่มีศักยภาพเนี่ยมา ทำงานด้วยนะครับ โดยปัจจัยสำคัญในการวัดก็คือเกณฑ์ด้านการลงทุนแล้วก็พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ครับ มาดู 10 อันดับหรือ 10 ประเทศแรกของโลกหน่อยว่าคนที่มีศักยภาพเขาชอบไปที่ไหนกันบ้างนะครับ อันดับ 1 ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 2 ลักเซมเบิร์ก อันดับ 3 ไอร์แลนด์ อันดับ 4 ฮ่องกง อันดับ 5 เนเธอร์แลนด์ครับ อันดับ 6 สวีเดน อันดับ 7 สิงคโปร์ อันดับ 8 เดนมาร์ก อันดับ 9 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็อันดับ 10 ออสเตรียนะครับ ส่วนไทยเองถ้าเกิดว่ามองในอาเซียนเนี่ยเราเป็นอันดับ 3 ครับ ลองลงมาก็คืออันดับ 2 ก็คือมาเลเซียครับ ต้องบอกเลยครับว่ามาเลเซียเนี่ยเขาอยู่ที่อันดับที่ 25 ของโลกกันเลยทีเดียวนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศเขาใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะ มันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่อาจจะเดินทางมาต้องมาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อันดับ 1 ในอาเซียนเนี่ยก็ต้องเป็นสิงคโปร์แน่นอนครับ ซึ่งสิงคโปร์ปีนี้เนี่ยเขาอยู่ที่อันดับ 7 แต่ปีก่อนเนี่ยเขาอยู่ที่อันดับ 2 นะ ก็จากปัญหา ที่ทำให้ลดลงก็เพราะว่า ด้านการใช้จ่ายในการศึกษาแล้วก็ค่าครองชีพก็ไว้ง่ายครับ สิงคโปร์ค่าครองชีพแพงนะ ก็เลยทำให้ ร่วงลงมาอยู่ที่อันดับ 7 นั่นเอง ส่วนอินโดนีเซียนะครับเขาอยู่ที่อันดับ 4 ของอาเซียนนะ หรือว่าเป็นอันดับที่ 53 ของโลกเลย ก็ ยังมีปัญหาอยู่ในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ด้านการศึกษาที่ค่อนข้างต่ำนั่นเองนะ มาดูนิดนึงแล้วกันว่าประเทศไทยมีจุดแข็งอะไรทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยากที่จะมาทำงานในประเทศไทยหรือดึงดูด คนที่มีศักยภาพมา ใช้ชีวิตหรือมาทำงานในประเทศไทยก็เรื่องแรกเลยก็คือการลงทุนแล้วก็พัฒนาบุคลากรครับ อันดับนี้ก็ยังดีอยู่เพราะว่าประเทศไทยให้ความสำคัญเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขที่จัดอยู่ในอันดับที่ 12 ของโลกเลย พร้อมกับเรื่องของความพร้อมของบุคลากรอันนี้ดีขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าไทยเนี่ยยังอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างสูงด้านการศึกษาโดยเฉพาะในสาขา STEM หรือ STEM นั่นเองก็คือวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์นะครับอันนี้ประเทศไทยก็ยังอยู่ในอันดับ ดีอยู่นั่นเองนะมันก็เป็น indicator ชี้วัดแหละที่จะดึงดูดคนที่มีศักยภาพมาทำงานที่ประเทศไทยแต่ว่าในประเทศไทยเองก็ยังมีข้อจำกัดครับก็คือถ้า การดึงดูดบุคลากรแบบนี้เนี่ยเรายัง มีปัญหาว่าเรายังดึงไม่ค่อยได้เยอะนะเพราะเรายังอยู่ที่อันดับที่43ก็เพราะว่าเรายังมีปัญหาเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำที่อยู่ในอัตราต่ำมากๆนะแล้วก็ภาวะสมองไหลก็คือคนไทยเองก็ออกไป เขาเรียกว่าหางานทำในต่างประเทศโดยเฉพาะในสิงคโปร์อันนี้เด็กไทยเก่งๆก็สมองไหลไปที่นั่นพอสมควรนะ แล้วก็แนวโน้มสำหรับบุคลากรที่มีศักยภาพทั่วโลกนะก็ต้องพูดเลยว่าวันนี้เขามองถึงความมั่นคงทางการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ที่จับต้องได้ ซึ่งแตกต่างจากช่วงก่อนโควิดครับเพราะก่อนหน้านี้เขามองแค่เรื่องของคุณภาพชีวิตมากกว่านะแต่ตอนนี้เรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจค่าครองชีพที่สูงขึ้น ก็เลยให้ความสำคัญเรื่องความ มั่นคงทางการเงินแล้วก็ผลประโยชน์ที่จับต้องได้ชัดเจนมากๆนะ ถ้าถามเพื่อนๆล่ะครับถ้าเลือกได้อยากที่จะไปทำงานที่ประเทศไหนกันครับอยู่ใน10อันดับแรกที่ผมเล่าไปหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆยังชอบประเทศไทยอยู่ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ เรื่องต่อ
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ